ไปต่อบรรยากาศที่การท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ นักท่องเที่ยวแห่เช็คอินสวรรค์บนดินสนามบินเบตง ด้านนายอนุทินนะครับ รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็เตรียมลงพื้นที่ติดตามความพร้อมการเปิดใช้บริการครับ นักท่องเที่ยวจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเดินทางมาชมท่าอากาศยานนานาชาติเบตง สวรรค์บนดินสนามบินเบตง โดยต่างถ่ายรูปสถาปัตยกรรมอาคารท่าอากาศยานครับ ที่ตกแต่งด้วยไม้ไผ่สะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่น ซึ่งคำว่าเบตงหรือบือตงเป็นภาษาถิ่นมาลายูแปลว่าไม้ไผ่นะครับ ทั้งนี้สนามบินเบตงได้รับการรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และยุทธศาสตร์ชาติพัฒนาเศรษฐกิจความมั่นคงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
นางดวงพรสุวรรณมณีครับผู้อำนวยการท่าอากาศยานนราธิวาสปฏิบัติงานในฐานะผู้อำนวยการท่าอากาศยานเบตงกล่าวว่าท่าอากาศยานเบตงตั้งขึ้นเพื่อรองรับการพัฒนาทางเศรษฐกิจและความมั่นคงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยให้บริการสาธารณะแก่อากาศยานภายในประเทศช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิการองรับเครื่องบิน เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง และ คิว สี่ร้อย จุผู้โดยสารประมาณ แปดสิบ ที่นั่งนะครับ โดยวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมคณะ ก็จะลงพื้นที่มาติดตามความพร้อมในการเปิดใช้บริการท่าอากาศยานเบตงอย่างเป็นทางการ
สำหรับเที่ยวบินพาณิชย์แบบประจำเบื้องต้นสายการบินนกแอร์เตรียมสรุปข้อตกลงเปิดทำการบินแบบประจำสองเส้นทาง ก็คือเส้นทางหาดใหญ่เบตงหาดใหญ่ และเส้นทางดอนเมืองเบตงดอนเมืองครับ